สวัสดีครับกลับมาอยู่ด้วยกันในเกม Ragnarok X Next Generation อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรีวิวเจ้าตัว dungeon ประจำวันที่เป็นของ Drake เนี่ยระดับยาก หรือในในเกมนี้เขาเรียกว่า corsair นะ มันไม่ได้ชื่อ Drake โอเค เดี๋ยวพาไปดูรีวิวรวมๆว่าตัวดันเนี้ยมันเป็นยังไง skill ของบอสเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกเราไปหาปาร์ตี้กันก่อน ตัวด่านมันเองไม่มีอะไรมากนะ เริ่มมาไงก็วิ่งลุยไปเลย เจอมอนห้องไหนก็ตีตีตีไปให้ตาย พอหมดก็ย้ายไปห้องต่อไป สุดท้ายเจอบอส drake ก็ตีบอส drake ให้ตายแค่นั้นแหละครับ มันจะยากก็ตรงที่ต้องหลบ skill หน่อยนะ ถ้าตัวเราไม่ถึกพอ หมายถึงหลบ skill ของไอ้บอส drake อะนะ มันจะมี skill ที่เป็นแบบ ยิงกระสุนน้ำกับเรือพุ่ง อันเนี้ยแรงหน่อย แนะนำว่าถ้าสมมติเห็นว่ามันจะยิงกระสุนน้ำหรือว่าเรือมันกำลังจะพุ่งอะให้กดไอ้ตัว auto battle เนี้ยออกก่อนแล้วก็วิ่งหลบดีๆ ไม่งั้นเดี๋ยวพอจะกดวิ่งหลบวิ่งหลบปุ๊บตัวแม่งก็เดินกลับมาที่เดิมตีตีมอนอยู่นั่นแหละ ส่วนตรงนี้นี่แนะนำว่าให้ไปยืนตีบนบันไดนะ เพราะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีเรือพุ่งออกมา ถ้าถ้าไม่หลบก็โดนเรือไปเต็มๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเรือจะออกมาละหลบหน่อย ปุ้ง จริงๆเรือไม่ไม่แรงหรอกครับ แต่มันแรงตรงที่ว่าพอมันติด ติดมันก็ติดติดฟอสฟอสน้ำอ่ะแล้วเลือดมันลดลงเรื่อยๆนะมันแรงตอนนั้นแหละ ส่วนหน้านี้ก็อย่าลืมกดข้ามนะครับ เดี๋ยวเพื่อนรอ มาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ห้องบอสก็ตี drake ไปเรื่อย คอยหลบ skill มันเฉยๆ การโจมตีปกติ drake ก็คือตีไปเรื่อยแหละ นี่มันจะมี skill พิเศษมันจะชาร์จยิงกระสุนน้ำ ท่านี้แนะนำว่าต้องหลบหน่อยนะ ถ้าเลือดไม่เยอะ เพราะว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ผมก็ปั๊มยาสู้เอา <laughs> ขี้เกียจวิ่งหลบ แต่ถ้าวิ่งหลบได้ก็ดีนะ ประหยัดประหยัดยาไปหน่อย หรือถ้ามีพีทเข้ามาด้วยยิ่งดีใหญ่เลย นี่ส่วนท่านี้มันจะสุ่มเพื่อนหนึ่งคนที่ยืนไกลสุดติดบอลน้ำ ถ้าเพื่อนคนไหนเราติดแล้วก็วิ่งไปชนเพื่อนครับ เพื่อนก็จะหลุดจากบอลน้ำได้ ซึ่งบอลน้ำนี่แรงใช้ได้เลยนะ โดน damage ลดเรื่อยๆ เฮ้ย โดนแล้วเลือดลดเรื่อยๆ จนตาย น่ากลัวอยู่ อุ้ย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  จุก ลากลากลากกลับมาตรงกลางก่อน อย่าให้บอสอยู่ริมๆนะ เดี๋ยวเผื่อมันเรียกเรือมาเดี๋ยวหลบไม่ทัน เออ สัตว์เข้าไป เออ เออ อย่ากระตุกดิขอร้อง อืม อ้าวแล้ว มุดละ มุดละ เรียกเรือปะเนี่ย อ๋อ ยัง skill กวาดหน้าเฉย เดี๋ยวเรือมาเชื่อผม เดี๋ยวเรือต้องมา ไอ้นี่มันชอบเรียกเรือ เอาเรือมาแล้ว เรือมาแล้ว เราก็หลบเรือครับ หลบเรือ ก็พยายามลาก drake กลับมาตรงกลาง ตายละ เหลือสามรอบ นี่เหรียญเสริมนะ ก็แค่นี้เองนะ บอส drake อ่ะเปิดของได้อะไรที่เป็นประโยชน์กับชาวโลกไหม อยู่ไหน โอเคก็ได้อะไรมาเนี่ยได้เหรียญวาคิลี่มาก็ กรุบกริบกรุบกริบเหรียญเดียวโอ้ ตายตายตายนี่นี่ ขอของเขาดีกว่าเขาจะให้ไหมเนี่ยอ้าวออกไปแล้ว นี่คนนี้ก็ได้ไม่อยู่เหมือนกันไม่เป็นไร โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดัน drake ยากไม่ได้ยากสมชื่อเท่าไหร่แค่ฝึกหลบ skill บอสนิดนึงครับตัวก็ไม่ตายแล้วแล้วถ้าจะสบายขึ้นอีกก็ขอให้มี priest ไปด้วยแค่นั้นแหละครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ